สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คุณตาวิถีไทย ก็พาเข้าครัวอีกเนาะท่านเนาะปาทิโท คุณตาจะพาทำอะไรกินเนาะคุณตานี่เนาะ อ่า เข้าครัวทีไรก็อร่อยครั้งนั้นคุณตานี่ <laughs> ท่านผู้ชมอืม มาพบมาพ้อกันคือเก้าท่านผู้ชมเลย อ่า เข้าครัวกับเฮ็ดตะคองกินเพิ่นนี่คุณตาวิธีไทยนี่เออเฮ็ดตะคองกินคองอยู่เพิ่นนี่ อืม โอ้คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็ทำแต่กับข้าวเพิ่นว่าเออ เฮ็ดกับข้าวแหละมันแซ่บเนาะท่านผู้ชมเนาะ แนวใดมันแซ่บแนวใดมันคักเออ เฮ็ดกินท่านผู้ชมไอ้ <laughs> ปาทิโท คือคักแท้คุณตาวิถีไทย อ่าคั่วกะทิให้มันแซ่บๆให้มันหอมๆให้มันแตกมันนะ ให้มันแตกมันอืม กลิ่นหอมอีกแล้วนะคุณตาวิถีไทยคือกะทิมะพร้าวนี่มันเป็นอะไรที่คู่กับคนไทยเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงยังล่ะเครื่องแกงเขียวหวานนะเมื่อนี้เครื่องแกงเขียวหวานอืมโอ้คุณตาวิถีไทย อย่าบอกนะว่าจะแกงเขียวหวานเพิ่นว่าโอ้ถูกต้องถูกต้องท่านผู้ชม นะ นี่ เครื่องแกงนี่คั่วให้มันหอมๆจักหน่อยนะ อืมอืมเห็นบอก แซ่บๆมีคนตะโกนมาถามได้คุณตาวิถีไทย ทำกับข้าวอร่อยอีกแล้วนะเพิ่นว่าเอาหมูลงไปท่านผู้ชม อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเอาหมูเอาหมู มื้อนี้ไม่ใช่ไก่นะ มื้อนี้เป็นแกงเขียวหวานหมูนะเนื้อหมูเนื้อหมู แซ่บๆอีกมื้อนี้ท่านผู้ชมอืม แกงเขียวหวานหมูแซ่บๆอ่ะ เอาลงไปมะเขือ มะเขือโหยลงไปนะ อ่า ขาดบ่ได้ละมะเขือนี่มันเป็นของคู่ คู่กับบ้านเฮา นะมะเขือนี่อืม อ่ากิ่งมันก็เอาออกอืม
เอาของเนี่ยวางไว้ก่อนได้ไหมขวดแก้วน้ำ
สีสันเป็นตาแซ่บล่ะท่านผู้ชมอ่าเอาหางกะทิเข้าไปนะ โรยลงไปเออ
ไม่ คราวนี้พังแล้วไม่ใช้แล้ว
โอเค เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ทิ้งเลย
อ่า
ไม่ใช้แล้ว
มันเข้มข้นเข้มข้นจักน้อยนะ อ่ามียูทูบเบอร์หลายๆท่านบอกว่า แกงเขียวหวานจะให้อร่อยนี่เพิ่นบอกว่าเออจะให้มักอันนั้นมันสุกนี่อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงเพิ่นว่าเออ เอากวบไว้ก่อนจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมตามสูตรตามสูตร ปึ๊บนะ เออ ให้มะเขือมันสุกไปว่าง่ายๆไปแล้วเราจะมาใส่เครื่องปรุงทีหลังเออ
นี่ไงหมูอบ
จ้า ใส่มะกรูดฉีกกับมะพริกลงไปท่านผู้ชมอ่าโรยลงไป มันหอมๆนะ แซ่บๆหอมๆแซ่บๆอืม ทีนี้เราก็มาเบิ่งมาเบิ่งว่า มะเขือเฮานี่สุกได้การหรือยังนะมาเบิ่งมาเบิ่งก่อน อ่ามะเขือสุกได้การหรือยังโอ้ใกล้สิสุกแล้ว มะเขือใกล้จะสุกแล้วนะใกล้จะสุกแล้วอือหือ สีสันปิตาแซบเนาะท่านผู้ชมเนาะรอแต่มะเขือสุกมาสั่น <laughs> จักน้อยจักน้อยจักน้อยนะ เครื่องปรุงกระบยากพอใส่ปึ๊บเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยนะ เออ รอให้มะเขือสุกอ่อนๆจักน้อยนะ อ่อนๆจักน้อย ตรงนี้เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะปิดฝาไว้ให้เนื้อมันอบให้มันหอมๆนะ อืม คุณตาเข้าครัวทีไรก็อร่อยอีกเหมือนเดิมเพิ่นว่า <laughs> เออ ตอนแรงๆมานี่เฮ็ดกับข้าวโลดคุณตาวิถีไทยเพิ่นนี่อ่าแต่ว่าช่วงนี้บ่รณบ่รณรงค์เรื่องกินดิบเนาะท่านผู้ชมเนาะเออก็เป็นหมักไผหมักมัน บางคนก็หมักดิบๆนะบางคนก็เออซอยจุว่าซั่นโอ้ เออหมักไผหมักมัน ตับสดๆคอยเออซอยแล้วก็ ลอยแจ่วเพี้ยนะเข้าผักเพชรเข้าคั่วนะ อืมแซ่บๆบางคนก็บอกแซ่บๆ ถ้ามันจะข้นมันจะเข้มข้นเกินไปก็ใส่น้ำจักน้อยนะ ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมนะดูเบิ่งว่ามัน มันสิเข้มข้นเกินไปเราก็เติมน้ำใส่จักน้อยค่อยๆเติมนะ ค่อยๆเติมอืม ยังอีกจักหน่อยนะจักน้อยจักน้อยท่านผู้ชม มะเขือยังบ่สุกนะให้มันสุกๆจักหน่อยก่อนอืมคือธรรมดาในเครื่องปรุงนี่พอใส่ปุ๊บปรุงปุ๊บก็ได้นะเครื่องปรุงนี่บ่ยากบ่ยากอ่า แกงเขียวหวานเนื้อหมูท่านผู้ชมเนื้อสันนะโอ้เนื้อสันคุณบอกคุณตาวิถีไทยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเมื่อนี้นะเออโอ้สุกละ มะเขือสุกแล้วท่านผู้ชมสุกแล้วเนาะสุกแล้วสุกแล้วเละลายมันบ่แซ่บอืมเละลายบ่แซ่บท่านผู้ชม ช่วงนี้เขาก็ใส่เข้าไปเลยนะเครื่องปรุงมีซอส อ่าซอสปรุงรสจักน้อยนะ ซอสปรุงรสแล้วก็นี่นี่ น้ำมันหอยนะ ใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลายนะ เออเมื่อวานเปิดพันลืมเปิดฝาทั้งในนะมันต้องเปิดฝาทั้งในพร้อม <laughs> เออ
เอาน้ำเลยก็ได้มันใช้ตลอด
นี่ อ่าเปิดเปิดใส่จักน้อยใส่จักน้อย พอให้มีรสชาตินะพอให้มีรสชาติ แล้วก็ผงนัวนะผงนัว เติมสีสันเข้าไปผงนัวใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลาย <laughs> เออ แล้วก็รสดีรสดีจักน้อยจักน้อยรสดีนะ รสดี ใส่หลายเค็มใส่น้อยพอดีพอดีพอดีนัวนะ แล้วก็ตัวชูรสก็คือตัวนี้นี่นี่น้ำตาลปิ๊บนะน้ำตาลปิ๊บแซ่บน้ำตาลปิ๊บสีเห็ด สีเห็ดให้เคี่ยวหวานนี่เคี่ยวหวานเนื้อหรือเคี่ยวหวานอย่างกันสิมีรสชาติดีขึ้นนะ มีรสชาติดีขึ้น ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะเกลือนิดหน่อยอ่า ถ้าสมมติว่ามัน น้ำมันจะแห้งเนาะมันจะแห้ง เราก็ตื่มน้ำจักน้อยนะตื่มน้ำจักน้อย เออตื่มน้ำจักน้อย พอให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิกนะ อ่าพอให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิกคุกคิก ทีนี้ก็มาชิมดูเนาะท่านผู้ชมเนาะมาชิมเบิ่งรสชาติเนาะท่านผู้ชม เออเป้าเอ้ยเข้มข้นขนาดท่านผู้ชมเอ้ยเออ
ชอบสอนเลย
อือหือ เข้มข้นเข้มข้นท่านผู้ชมสุดยอด อืม พอ พอมันเดือดมานี่กระปงได้บ่นี่ท่านผู้ชมเอ้ยพอมันเดือดมานี่กระปงเลยนะปลงปลง ปลงคือเอาลงนะปลงคือเอาลง ตามด้วยนี่นะ สีสันมันก็แซ่บขึ้นท่านผู้ชม อ่า สีสันมันก็แซ่บขึ้นนะขาดบ่ได้คือ โหระพา นะโหระพานี่อืม อืม เอา ปิดไฟได้ท่านผู้ชมปิดไฟได้นะปิดไฟได้ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนี่เห็นไหมคุณตาวิถีไทยนี่เพิ่นอยากโชว์ได้ เวลาทำกับข้าวเสร็จแล้วนี่ต้องตักใส่ถ้วยโชว์เพิ่นเรา เออมันแซ่บตัวเออ ตักใส่ถ้วยโชว์นี่เออ เอาเบิ่งโน้นนี่สีสันมีมะเขือมีอย่างพร้อมท่านผู้ชมเลยเออเอา มากินข้าวแลงนำกันแกงเขียวหวานเนื้อสันหมูอาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชม